สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับครูปาในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใหม่ นั่นก็คือเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กนนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้จักมาตราตัวสะกดแม่กนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักมาตราตัวสะกดแม่กนแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ เข้าใจหลักการอ่านคำมาตราแม่กนได้ ด้านทักษะ อ่านออกเสียงคำมาตราแม่กนได้ถูกต้อง และเขียนรูปคำมาตราแม่กนได้ ด้านเจตคติ เด็กๆจะมีความใฝ่เรียนรู้ และมีความรับผิดชอบค่ะ เพลง มาตราแม่กน เด็กๆคนไหนร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะคะ
แม่กนแม่กนแม่กนพวกเราทุกคนเรียนแม่กนพลันฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันคำแม่กนนั้นลงท้ายด้วยนอเด็กๆพวกเราทุกคนมันฝึกฝนอย่ามัวรีรออ่านเขียนเรียนกันอย่าท้ออ่านเขียนเรียนกันอย่าท้อมาเถิดนอเรียนคำแม่กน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 พวกเราทุกคนเรียนแม่กนพลันฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันคำแม่กนนั้นลงท้ายด้วยนอเด็กๆพวกเราทุกคนมันฝึกฝนอย่ามัวรีรออ่านเขียนเรียนกันอย่าท้ออ่านเขียนเรียนกันอย่าท้อมาเถิดนอเรียนคำแม่กนมาเถิดนอเรียนคำแม่กน
ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกด แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้มาตราตัวสะกด เรามาดูความหมายของตัวสะกดกันก่อนนะคะ ตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำ ทำหน้าที่บังคับเสียงให้เป็นไปตามมาตราต่างๆ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด เก้า มาตรา ได้แก่ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กง มาตราแม่กก มาตราแม่กด มาตราแม่กบ มาตราแม่กม มาตราแม่เกย มาตราแม่เกิว และมาตราตัวสะกดที่เด็กๆจะได้เรียนในวันนี้คือ มาตราแม่กนนั่นเองค่ะ เรามาดูความหมายมาตราตัวสะกดแม่กนกันก่อนนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กนคือ คำหรือพยางค์ที่มีนอหนู นอเณร ยอผู้หญิง รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกด ฝึกสะกดคำมาตราแม่กน เด็กๆออกเสียงสะกดคำตามคุณครูด้วยนะคะ ฝึกสะกดคำมาตราแม่กน มาดูคำแรกกันค่ะ ว่าอ่านว่าอย่างไร คำแรกอ่านว่า บาน สะกดว่า บออานอบาน เด็กๆสะกดได้เลยค่ะ อ่านว่า บาน คำนี้นะคะ อ่านว่า ฝน สะกดว่า ฝอโอนอฝน อ่านว่า ฝน คำนี้อ่านว่า ช้อน สะกดว่า ชออนอชอน ไม้โท ช้อน อ่านว่า ช้อน คำนี้อ่านว่า เรียน สะกดว่า รอเอียนอเรียน อ่านว่า เรียน คำนี้อ่านว่า หิน สะกดว่า หออินอหิน อ่านว่า
อ่านว่าแขน
หิน คำนี้อ่านว่า นอน สะกดว่า นอ อนอนอน อ่านว่า นอน คำนี้อ่านว่า ยืน สะกดว่า ยอ อือ นอ ยืน อ่านว่า ยืน คำนี้นะคะ อ่านว่า โดน สะกดว่า ดอ โอ นอ โดน อ่านว่า โดน เก่งมากๆเลยค่ะ ฝึกอ่านคำมาตราแม่กน เด็กๆออกเสียงอ่านคำตามคุณครูด้วยนะคะ ภาพแรก ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ภาพแขน คำนี้จึงอ่านว่าแขน สะกดว่า ขอแอนอแขน ภาพนี้นะคะ เป็นภาพของขัน คำนี้จึงอ่านว่า ขัน ขออะนอขัน อ่านว่า ขัน ภาพนี้เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังเขียน คำนี้จึงอ่านว่า เขียน สะกดว่า ขอเอียนอเขียน อ่านว่า เขียน ภาพนี้เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเรียกว่า แคน คำนี้จึงอ่านว่า แคน สะกดว่า คอแอนอแคน อ่านว่า แคน ได้รู้จักคำมาตราแม่กนที่ตรงตามมาตราไปแล้ว คราวนี้เรามาดูพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากันบ้างนะคะ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราคือ นอเณร ยอผู้หญิง รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา ซึ่งอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดเช่นกันค่ะ ตัวอย่างคำแม่กนไม่ตรงตามมาตรา คำแรกอ่านว่า อาหาร เด็กๆอ่านตามเลยค่ะ อาหาร คำต่อไปอ่านว่าบุญ คำนี้อ่านว่า คูณ คำนี้อ่านว่า วาน คำนี้นะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ อ่านว่า น้ำตาล คำนี้นะคะ อ่านว่า ทำเวร คำสุดท้ายอ่านว่า คนพาล เก่งมากเลยค่ะ มาดูตัวอย่างคำมาตราแม่กนไม่ตรงตามมาตราเพิ่มกันบ้างนะคะ ภาพนี้เป็นภาพของสัตว์ชนิดหนึ่งมีชื่อเรียกว่า วาฬ คำนี้จึงอ่านว่า วาฬ วาฬ อ่านว่าวาฬ เด็กๆอ่านตามเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพของเหรียญ คำนี้จึงอ่านว่า เหรียญ เหรียญ อ่านว่า เหรียญ ภาพนี้เป็นภาพของลูกฟุตบอล คำนี้จึงอ่านว่า ฟุตบอล ฟุตบอล อ่านว่า ฟุตบอล มาดูภาพถัดไปกันต่อค่ะ ภาพนี้คือภาพอาหาร คำนี้จึงอ่านว่า อาหาร อาหาร อ่านว่า อาหาร ภาพนี้นะคะ เป็นภาพของเด็กๆกำลังก้มกราบเพื่อทดแทนบุญคุณของพ่อแม่นะคะ คำนี้จึงอ่านว่า บุญคุณ บุญคุณ อ่านว่า บุญคุณ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพของน้ำตาล คำนี้จึงอ่านว่า น้ำตาล น้ำตาล อ่านว่า น้ำตาล เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ฝึกอ่านบทกลอนมาตราแม่กน เด็กๆออกเสียงอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ บทกลอนมาตราแม่กน ตัวสะกดในแม่กน มีหกตัว ได้แก่ ยอผู้หญิง นอเณร นอหนู รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน แล้วเด็กๆอ่านตามจุดสีแดงในรอบที่สองนะคะ ยอผู้หญิงไปเพล นอเณรเจอเสือ นอหนูชิมเกลือ รอเรือหาปลา ลอลิงซุกซน เห็นคนเข้าหา เล่นลมไปมา ลอจุฬาเจ้าเอย อ่า คราวนี้รอบที่สองเด็กๆอ่านตามจุดสีแดงนะคะ ยอผู้หญิงไปเพล นอเณรเจอเสือ นอหนูชิมเกลือ รอเรือหาปลา ลอลิงซุกซน เห็นคนเข้าหา เล่นลมไปมา ลอจุฬาเจ้าเอย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องมาตราแม่กนไปแล้ว คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดตามหาคำมาตราแม่กน คำชี้แจง ให้นักเรียนระบายสีคำมาตราแม่กนด้วยสีชมพู แล้วอ่านคำให้คุณครูฟังด้วยนะคะคนเก่ง ตามหาคำมาตราแม่กน ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด ให้นักเรียนระบายสีคำมาตราแม่กนด้วยสีชมพูนะคะ ถ้าคำไหนที่ไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กน ไม่ต้องระบายสีนะ ฝึกอ่านคำให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะ ได้เรียนรู้เรื่องมาตราแม่กนนั่นเอง มาตราแม่กนหมายถึงคำหรือพยางค์ที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา คือ ยอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา ซึ่งออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดเช่นกันค่ะ เด็กๆคะ การเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกด ถือเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียน เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียน แล้วฝึกอ่านคำมาตราแม่กนให้คุณครูฟังด้วยนะคะ
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หมั่นฝึกอ่านเขียน ฝึกอ่านคำมาตราแม่กนมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ช่วยกดถูกใจ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย